ครับสวัสดีครับนพรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องยางมิชลินนะครับ แอล ที เอ็กซ์ Trail นะครับ ที่เรา จะใช้งานมาได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วนะครับ วิ่งมาได้ประมาณเกือบเกือบจะ สองหมื่น โลแล้วนะครับ ก็ยาง Michelin LTX Trail ก็ใส่กับรถ Fortuner นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับ ครับก็ยาง Michelin LTX Trail ครับ สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับ ที่เราใส่ ก็ใส่กับรถ Fortuner นะครับ ก็นี่ครับ ก็ตัวนี้วิ่งมาจะ สองหมื่น โลแล้วนะครับ ก็ผมชอบตรงแก้มยาง แก้มยางค่อนข้างสวยครับ ออกแบบได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยครับ ช่วง ช่วงแก้มช่วงเนี้ยครับ ค่อนข้างสวยครับ นะครับ ออกแบบได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ยางก็ออกแบบดีครับ ใส่กับรถ Fortuner อ่า เป็นล้อเดิมจากโรงงานก็เข้ากันได้ดีครับ ก็ใส่แล้วมันก็ดูดีขึ้นครับ ดูสวย อ่า ดอกมันก็ อ่า หน้ายางมันก็กว้างนะครับ ดอกยางใหญ่ครับ มี มีร่องยาง ร่องรีดน้ำอยู่สี่ร่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ร่องครับ ร่องค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็วิ่ง อ่า บนถนน อ่า ทางเรียบนะครับ ระหว่าง อ่า ช่วงหน้าร้อนแล้วก็ช่วงหน้าฝนนะครับ ที่เราใช้งานมา ว่าใช้แล้วโอเคไหม อ่า อันนี้เราก็ใช้งานมา อ่า ตั้งแต่หลังสงกรานต์ครับ ที่เราเปลี่ยนมาแรกๆครับ ก็เราใส่แรกๆมันก็เงียบนะครับ มันก็มีเสียงบ้างนิดหน่อยครับ ตอนความเร็วอยู่ที่ อ่า เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาจจะมีเสียงนิดนึง อ่า อันนี้นั่งมาสองคนนะครับ ก็ถ้านั่งมาประมาณ สี่ห้า คนถ้ามีบรรทุกครับ ก็ ก็จะมีเสียงครับ อ่า มีเสียงดังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีเสียงวิ่งครับ อ่า ความเร็วถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเสียงดังนะครับ ก็มีเสียงมากนิดหน่อยครับ ก็ไม่ดังมากนะครับ ไม่ดัง ไม่ดังแบบน่าเกลียดนะครับ ก็ยางวันนี้มันจะไม่เหมือนกับยางพวกอัพโรดนะครับ มันก็จะต่างกัน ตัวนี้ลายมันก็จะเป็นแบบ อ่า กึ่งลุยๆนะครับ วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลูกรังครับ ก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยครับ ค่อนข้างเงียบ อ่า ช่วงระหว่างรอยต่อ อ่า ถนนนะครับ ช่วงเป็นถนนคอนกรีตครับ ค่อนข้างซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ใส่แล้วก็ดีครับ ค่อนข้างนิ่มนะครับ ก็ใส่กับรถ Fortuner ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็ออกแบบได้ดอกยางลายยางค่อนข้างสวยครับ เราก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับยางครับ วันนี้เราจะมาคุย จากประสบการณ์ที่เราใช้งานมา ประมาณ ห้าถึงหก เดือน วิ่งมาจะจะ สองหมื่น โลแล้ว เราก็ใช้งานมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็มามาคุย เกี่ยวกับยางที่เราใช้งานมานะครับ ยางอาจจะเลอะนิดนึงครับ เพราะว่าเราเพิ่ง กลับมาจากกรุงเทพนะครับ เรายังไม่ทันได้ล้างรถนะครับ เราก็ เราก็เลยมา อ่า มารีวิวมาคุยให้ฟังครับว่าเราใช้ยาง Michelin ครับ LTX Trail อ่าจะ สองหมื่น โลแล้วใช้แล้วเป็นยังไงครับ คุ้มค่าไหมจากเงินที่เราจ่ายไปเกือบเกือบจะ สามหมื่น นะครับ ก็เส้นนี้อ่าชุดนี้ประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น นะครับ สองหมื่น กว่านะครับอ่า ก็ราคาก็ก็เอาเรื่องอยู่ครับ ก็ราคาก็ถือว่าไม่ไม่แพงมากครับ ก็ราคาก็อยู่กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับแพง ถ้าเป็นยางออฟโรดอ่า ของอีกรุ่นหนึ่งก็จะแพงกว่านี้นะครับ อันนี้อันนี้มันไม่ใช่ยางออฟโรดนะครับ มันใช่ยางอ่า อ่าอะไรผมก็พูดไม่ถูกครับ เพราะว่ามันนี้มันก็ลุยได้ทั้งถนนเปียก ถนนแห้งทั้งทางเรียบทางลูกรังเขาออกแบบมาครับ เพราะว่าผมเห็นเขาดูเขารีวิวเขาบอกว่าวิ่งได้ทั้ง ถนนเรียบถนนลูกรังก็สามารถวิ่งได้ อันนี้เรายังไม่เคยวิ่งถนนลูกรังนะครับ เราก็เลยพูดไม่ได้ว่าวิ่งบนถนนลูกรังมันค่อนข้างโอเคไหม อันนี้เราก็มาคุยถึงกับประสบการณ์ที่เราขับ ใช้ยางมาช่วงหน้าฝนนะครับ ขับลุยฟุงลุยฝนเป็นยังไงครับ ก็ขับลุยฝนก็แรกๆก็เราก็ไม่ค่อยมั่นใจครับว่าใส่แล้วเวลาขับเร็วมันจะ มันจะยึดเกาะดีไหมมันจะท้ายมันจะสไลด์ไหมเพราะว่าร่องมันยางมันค่อนข้างดอกใหญ่ครับ เราก็ไม่มั่นใจครับเพราะว่าเราเคยเห็นยางแบบนี้ครับที่ร่องใหญ่ๆที่เป็นยางติดรถ อ่าเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งเวลาเจอฝนมันท้ายมันก็จะสไลด์ครับมันก็จะลื่น แต่นี่เรายังไม่รู้นะครับเพราะว่าแรกๆเราใส่เราก็ไม่ค่อยมั่นใจ เราก็ไม่กล้าขับเร็วเราก็วิ่งแค่แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอันนี้คือฝนตกนะครับอ่า พอเราใช้มาได้สักพักหนึ่งครับเราเริ่มจะคุ้นเคยครับแล้วว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกเราก็วิ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนะครับ ค่อนข้างจะโอเคนะครับค่อนข้างจะโอเคครับขับลุยฝนลุยน้ำท่วมลุยน้ำก็ขับลุยฝนลุยน้ำท่วมลุยน้ำขังนะครับอ่าอันนี้พูดถึงน้ำขังบนถนนนะครับเวลาเราขับลุยน้ำครับ อ่าบนทางด่วนนะครับถ้ามีน้ำขังอยู่เลนขวา อ่าตัวนี้ถ้ามาความเร็วมาไม่ไม่เร็วนะครับมาประมาณสักเก้าสิบ แปดสิบนะครับมันก็จะขับได้แบบสบายๆครับ อ่าไม่มีปัญหานะครับถ้าเราขับสักร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อ่าร้อยหนึ่งครับถ้าผ่านแอ่งน้ำครับถ้ามีน้ำขังมันก็จะออกดึงดึงนิดนึงครับดึงพวงมาลัยนิดนึงนะครับไม่มากครับนิดเดียวครับพอให้เรา อ่าตกใจเล่นนิดนึงครับอ่า ก็แรกๆเราก็ไม่คุ้นครับเวลาขับลุยน้ำมันดึงพวงมาลัยมันก็ตกใจนิดนึงครับแล้วก็เสียงยางค่อนข้างดังเวลามันเหยียบน้ำครับเวลามันสัมผัสน้ำที่อยู่บนทางด่วนนะครับเฉพาะทางด่วนนะครับอยู่บนทางด่วนเราวิ่งใกล้กำแพง อ่าเวลามันเหยียบน้ำเสียงมันจะดังครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเสียงสะท้อนจากยางปะทะกำแพงครับน้ำปะทะกำแพงก็ทำให้เสียงดังเราก็เลยเข้าใจว่าเป็นคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับพอเรากลับมาวิ่งเลนกลางมันก็ไม่มีเสียงครับมันก็เงียบนะครับแต่ว่าเวลาเวลาเหยียบน้ำมันก็จะดังนิดนึงครับไม่ไม่ใช่ว่าเงียบครับก็ดังนิดนึงไม่มากครับเวลามันเหยียบพื้นน้ำครับมันก็จะดังนิดนึง อ่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเสียงสะท้อนอ่ากำแพงแล้วฝนตกด้วยครับมันก็อาจจะดัง ถ้าวิ่งบนถนนหลวงธรรมดาถ้าฝนตกเหยียบตรงเหยียบน้ำก็ก็เงียบนะครับไม่มีเสียงครับค่อนข้างวิ่งได้โอเคครับ อ่าแต่แต่ว่าถ้ามีน้ำขังก็ระวังนิดนึงครับเพราะว่าหน้ายางกว้างๆเวลาเจอแอ่งน้ำมันก็จะดึง พวงมาลัยนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็เคยวิ่งผ่านแอ่งน้ำมาแล้วครับก็ประมาณร้อยกว่า อ๋อดึงครับดึงแต่ว่าดึงนิดหน่อยครับไม่มากก็ตกจะดึงให้เราตกใจเล่นนิดนึงครับปกติมันไม่เคยดึงครับปกติถ้ายางติดรถครับหน้ายางสองหกห้า อ่าหน้ามันจะไม่อ่าไม่กว้างขนาดนี้ครับมันจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งมันก็จะขับอ่าผ่านแอ่งน้ำได้แบบสบายๆ อ่าถ้าถ้าไม่มาเร็วมันก็ไม่มีอาการครับถ้ามาเร็วมันก็มีอาการ อันนี้อันนี้พูดถึงถ้ามาเร็วครับ ร้อยขึ้นครับเวลาเจอแอ่งน้ำก็จะมีอาการดึงพวงมาลัยนิดนึงถ้าขับไม่ถึงร้อยครับแปดสิบเก้าสิบก็ผ่านแอ่งน้ำได้แบบสบายๆนะครับโดยไม่มีปัญหานะครับ ขับลุยฝนหนักๆฝนตกหนักๆเข้าโค้งเข้าโค้ง ช่วงระหว่างฝนตกหนักๆค่อนข้าง ทำได้ดีนะครับเข้าเข้าโค้งเข้าโค้งค่อนข้างดีครับท้ายไม่มีสไลด์นะครับท้ายค่อนข้างจะโอเคก็คือค่อนข้างจะยึดเกาะดีครับ ก็ใส่แรกๆอาจจะไม่ค่อยมั่นใจพอเราใส่ไปได้สักพักหนึ่งเราเริ่มจะมั่นใจว่าเออมันเข้าโค้งเข้าโค้งมันค่อนข้างจะโอเคนะครับอ่า อันนี้อันนี้ดอกมันก็แก้มันยังนิ่มนะครับเนี่ยครับวิ่งกดมือกดยังลงครับเนี่ยนิ่มครับ ยางค่อนข้างโอเคนะครับก็ใส่แล้วก็นุ่มเงียบก็มีเสียงมากนิดนึง อ่านิดนึงครับไม่ก็ดังนิดนึงครับไม่มากเท่าไหร่ครับ พอรับได้ครับอ่าต่อมัน นี่เราก็ไปเปลี่ยนมาที่อ่าบีพิกนะครับ อ่า เราก็จะมีบริการเติมลมในโตให้เราครับ หกเดือนนะครับฟรีหกเดือนก็เติมได้ทุกสาขานะครับสลับยางฟรี ห้าครั้งนะครับสลับที่ไหนก็ได้ครับทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับก็เราก็ชอบบริการของ บี พี ครับมันก็มีบริการสลับยางฟรีเติมลมฟรีครับเราก็ไปใช้บริการที่ บี พี มันก็จะโอเคกว่า สะดวกเราด้วยครับเราสามารถ ไปสลับล้อที่ไหนก็ได้ครับก็สะดวกเราตรงนี้ครับก็ทริปนี้นพรก็ไม่มีอะไรพูดนะครับก็ อาจจะ ครับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็มาคุยเรื่องยางหลังจากที่เราใช้งานมาได้ ห้าถึงหก เดือนวิ่งมาได้จะเกือบจะ สองหมื่น โลแล้ว อ่าใช้แล้วเป็นยังไงจากที่เราใช้งานมาก็ยางมันก็โอเคนะครับ ก็นพรอาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับยางนะครับอาจจะพูดอ่า ไม่ตรงประเด็นนะครับอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยนะครับเพราะว่าเราก็พูดพูดจากความรู้สึกที่เราใช้งานมาจากประสบการณ์ที่เราใช้งานมาได้ อ่าเกือบเกือบหกเดือนนะครับก็หลังจากที่เราใช้งานมามันก็ ค่อนข้างจะโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับพูดจาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ